มาลุ้นไปด้วยกันครับนั่นนะ โอ้โหกระโดดลอยตัวเลยกัดไม่โดน โดนแล้ว โดนแล้วครับนั่นนะโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วครับ ใสสวยเลย ใสสวยเลยครับนั่นนะ ครับปลาช่อน แต้มแรกของเราวันนี้ครับ ใสสวยครับ โดนไหม กัดครับกัด เอ้า กัดสิครับ กัดสิครับ ไซส์ใหญ่เลย ไซส์ใหญ่เลยครับ สวยเลย โอ้โห เลย โดน อาจจะโดน ติดคอยาว ลุ้นกันครับนั่นนะ สำหรับหมายใหม่วันนี้ โอ้เกือบโดนเกือบโดน โดนแล้วหลุด โดนแล้ว โดนครับโดน โดนแล้ว ไซส์สวยครับไซส์สวย เอาใหม่ครับ โดนครับโดน โดนแล้วครับ โดนโดนแล้ว โดนแล้วครับนั่นนะ เครื่องที่สามครับ แต่ไม่โดน กัดไม่โดนครับ ไม่โดนครับกัดไม่โดน โอ้โห ตามมาถึงในนี่เลย โดน เกียร์บักโดนจนได้ สายพอสวยครับ โดนครับตามมากัดใกล้ๆเลย ตามมากัดใกล้ๆเลย โดน โดนอีกแล้ว ผลงานแอร์เกียร์บัคครับวันนี้ โอ้โหหยุดรอหน่อย กัดข้างหน้าเนี่ยครับแถวๆนี้ครับใกล้ๆเลย โดนอีกแล้วตัวลอยเลย ตัวลอยเลย สวยเลย โอ้โหโกรธตัวลอยแล้วตัวนี้ ลืมบันทึกอีกแล้วลืมบันทึกอีกแล้วกดพอดีเลย กดแล้วพอดีเลยครับ ลืมบันทึกตอนตีไปครับลองเปลี่ยนเหยื่อกันต่อครับ เปลี่ยนตัวใหม่ดู ตัวนี้กัดเหยื่อใบพัด โอ้โห ลองตีไปครับ โดน โดนครับนั่นนะซ้ำหมายเดิม โอ้โห สวยครับ ไซส์สวยกัด กบยางทวินเต็มปากเลย กัดกบยางทวินครับ ก็มาสำรวจหมายใหม่ ก็ไปเจอกับ ฝูงปลาช่อนครับสำหรับ หมายใหม่วันนี้ ถือว่าประสบผลสำเร็จ ค่อนข้างดีครับ แต่ก็ต้องเดินลงไป กลางน้ำครับเนื่องจากน้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ สำหรับการซ้ำ หมายเก่า ที่เราเคยมาครั้งก่อนครับ ที่เราลองมาซ้ำครับ แต่ช่วงเช้าที่เราตีนี่ ปลาไม่กัดเลยนะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับสำหรับ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ครับ ก็เป็นคันเวท หกขีดสิบสองนะครับ เป็นคันของปริ้น ลอกเล็บร้อยเบอร์สองพันครับ ช็อกลีดนะครับช็อกลีดสามสิบปอนด์ก็ถือว่าเป็นคันที่ใช้ครอบคลุมครับ ถ้าเพื่อนๆน้องๆมือใหม่ครับชอบที่จะตีเหยื่อกับปลาชะโดจะหาคันเวทสิบยี่สิบครับ จะพอดีครับสิบยี่สิบนี่ใช้ได้ทั่วไปครับครอบคลุมยกเว้นชะโดใหญ่ๆตามอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆครับต้องใช้เวทที่เยอะกว่านั้น สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาหมายธรรมชาติกันในคลิปต่อๆไป ไม่ว่าจะเป็นการตีเหยื่อปลอมการตกปลาด้วยคันชิงหลิวยังไงก็ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ สุดยอด